สวัสดีครับผมอยู่กับ Sheed Go TV นะครับผม วันนี้เราอยู่กันใน Among Us นะครับผม คือผมก็ไม่ค่อยเล่นนะครับผมแต่ว่าผมอยากเล่นให้ทุกคนดูนะครับผมโอเคออนไลน์ เราจะเอาด่านแอร์ชีนะครับผมวันนี้เราอัปเดตใหม่นะครับผม เออได้เล่นได้สิบห้าคนนะครับผม โอ้ห้องไหนดีโอเคเอาใหม่เอานี้ห้องนี้ดีกว่ายังไงผมมีหมวกด้วย four three โอเค จะเริ่มนะครับผมใช่ใครจะเป็น imposter ใครจะเป็น crewmate นะครับผม มีสอง imposter นะครับผมโอเคหน้าจอดำหมดเลยโอเคโอ้ยผมเป็น imposter โอเคเอาที่ตรงนี้ดีกว่าโอเคเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนโอเคเดี๋ยวเราจะทำให้มันเนียนๆนะครับผมโอเคเดี๋ยว sabotage ละกันเอาเป็นเออนี่ดีกว่าโอเคเดี๋ยวก่อนนะครับผมผมอ่ะจะแกล้งอะครับผมโอเคอะไรพี่โอเคอืมผมยังไม่ได้สักคิวเลยครับผมขอสักคิวหน่อยนะโอเคอืมสีม่วงตายครับผมโหมีคนออกเกมเยอะแล้วครับผมเล่นได้สิบห้าคนโอเค imposter ใครเป็น imposter ทุกคนผมไม่คุยนะผมทำเป็นเนียนๆโหไม่ต้องออกด้วยครับเนี่ยอืมใครเป็น imposter นะเนียนๆเราต้องเนียนๆทุกคนมันต้องเนียนๆ อืม โหวตใครดี เธอว่าฉันน่าสงสัยเหรอ อืม skip ก่อนแล้วกัน skip เดี๋ยว อยู่ไหนล่ะ โอเคทำเป็นเนียนๆนะครับผม มันอยู่ไหนอะศพมันอยู่ไหน โอเค โอเค ใครโหวตใคร โห เท่ากันนะคะผม ไม่มีใคร โดนโหวตครับ โอเค มีสอง imposter โอเค เออ ปิด เออ ปิดอะไรดี ปิด ไฟดีกว่า ปิดไฟ โอเค ปิดไฟ ก็คิว อ้าว อะ อะไรเนี่ย หลุด เออโอเค ไปที่ห้องใหม่ครับผม อืมหมวกเยอะแยะเลยอ่ะ ไม่เป็นไรผมเอาหมวกนี้แหละ อืมสอง imposter โอเค จะเริ่มแล้วครับผม ใครเป็น imposter เรามาลุ้นกัน อืมหน้าจอดำแล้วอีกแล้วครับผม Crewmate นะครับผมไม่ได้เป็น imposter อืม ผมทำ task อ่ะ อย่าบอกนะว่าหลุดอีกแล้วครับ ฮ่าชอบหลุดเลย ไปที่ห้องใหม่เหมือนเดิมนะครับผม หวังว่าจะไม่หลุดนะครับผม ข้างบนไม่ไม่ค่อยมีไฟนะครับผม ต้องออกต้องอยู่ในข้างล่างครับผม Crewmate มีสอง imposter ครับ มีคนออกคนหนึ่ง โอเค ตรงนี้แล้วกันมี task อะไรบ้าง โอเค ห้องไฟอยู่ไหนเนี่ย ขอดู map หน่อย อ่ะ ไม่มี map อีกเหรอ อ๋อนี่แบบอยู่นี่ แล้วก็ผมมีตรงนี้ ผมต้องไป ผมใจแบบนี้แหละอะ ไฟดับครับ รอก่อน ไปให้ถึงก่อน อ่า โอ้ไปไกลเลย ไปตรงนี้ก่อนอะ มีคนตายครับ เฮ้ย ตาย โอเค เราต้องโหวตครับผม อืม ใครเป็น imposter ปิง อืม จะตอบว่าอะไรดี อ่ะทำแบบนี้แล้วกัน ผม เออผมต้องโหวตแล้ว ต้อง skip ไปก่อนแล้วกัน ไม่มีใคร โหวตผมเลยครับผม ยัง แม่เป็นเสียงแม่ผมครับผม โอเค skip นะครับผม โอเคมีสอง imposter ไปตรงนี้กัน โทเซ มามี ผมต้องเดินอ๋อใกล้ๆอยู่นี่ ต้องอยู่ตรงนี้ อะ reactor ผมทำนี้ให้เสร็จก่อนนะครับผม ต่อสายไฟ โอเค ได้อยู่ครับผม แต่ผมต้องรีบไปครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเพื่อนช่วยเอง โอ้ มีปืน เอ เค ด้วยครับอย่างเท่ ขอดูห้องปืนหน่อย ปืนพกก็มีดาบก็มีเหมือนใน Free Fire เป๊ะเลยครับ โอเค มาก่อนครับ ต้องรีบช่วยเพื่อนก่อน อะไรอ่ะ อ๋อ เพื่อนไม่ช่วยอ่ะ ห้าแปดโอ้ยไม่ทัน โอ้ห้าแปด สี่ศูนย์ เจ็ด เออ น่าจะได้ โอเค อีกอันนึงอีกอันนึงเพื่อน อ้าว ไปไม่ได้ครับ เอ้า ไปแล้วเนี่ย โอเคได้แล้ว โอเค ปลอดภัยเหมือนเดิมครับ โอเค ผมว่าคนใดคนหนึ่งแหละ ผมว่าสีเขียวน่าสงสัยนะครับผม นะต้องทอลเนส เออ ใช่ เพื่อนก็ว่าเหมือนกัน โอเค ผมโหวตเลย โห มีคนโหวตเยอะสุดครับ โอเค ซีได้ไม่ใช่ imposter ครับผม โอ้ย ผมก็น่าสงสัยละ อืม ตรงนี้ คือ ห้องอยู่นี่ใช่ไหม เดี๋ยวลงไปก่อน เพื่อนอยากเข้านะ เออ ไฟดับครับผม ต้องซ่อมไฟก่อน โอ้อยู่ตรงนั้นเลยเหรอ โอ้ ถึงไกลอะ ต้องไปไปไปตลอดอืม ไปทางไหนดี โอเค ได้แล้วครับ โอเค ทำท่าไหนละกัน ใครอาบน้ำก่อนนะครับ โอเค อาบน้ำอาบน้ำ โอเค อาบน้ำเสร็จแล้วครับ โห ต้องรูดบัตรนะครับผม ถ้าเป็นด่าน airship นะครับผม น่าเศร้าจริงๆ ฮะ โอ้ย ตัดไฟอีก แสดงว่า imposter มันฉลาดมากเลยครับผม โอเค ไปละ ไฟมาแล้วครับ แล้วกี่คน โอ้ ข้างในนี่มันมืดจังเลย เพื่อน โอเค เพื่อนเพื่อนเพื่อน โอเค ผมนี่ทิ้งขยะครับผม โอเค ได้แล้วครับผม รูดบัตร ไม่ได้ โอเค ได้แล้วครับผม ผมมาตรงนี้ก่อน เออ ห้า ก็ไม่ใช่ ผมมาไม่ทัน เออ แพ้ เฮ้ย สีขาวกับสีเทา โอ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ